ครับ อันนี้คือ ความลับ คือน็อต ติดเชื่อมน็อตครับรอบถัง อันนี้ก็คือเป็นระบบ ความลับ
ประมาณนี้นะ
อืม ไหนไหน นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
มันมี
แล้วก็ข้างบนก็ ทำไป นั่นแหละประมาณนี้แหละ ประมาณสิบเซน
เอ้า
เอา
ไหนล่ะ
แล้วครีมมาป่ะเนี่ยอ๋อครีมมีแล้ว
มันตัดไม่ได้
โอ้โห แล้วต้องแต้มแต้มให้มันดีๆนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุด
ไม่ใช่
อืมพอติดแล้วก็เราต้องล้อมให้ดี
สีออก
นี่คือขวดที่อาจารย์เรียง วันนี้ก็ต่อขึ้นมาอีกสองสามแถว ไม่ยากเลยครับเนี่ย ถ้าได้ขวดเบียร์ยิ่งสบายเลยเนี่ยขวดเบียร์มันใหญ่ไง มันก็เสร็จไว นี่ขวดเล็ก คือมีขวดอะไรก็เอาทั้งนั้นแหละครับ ขวดโซดาขวดสปอนเซอร์เนี่ย ขวดโซดาก็ได้ขวดอะไรก็ได้ครับ ขวดเหล้าน้อยๆ อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้โฆษณาขายเหล้านะ แหม เดี๋ยวไปเอาดินกันครับ ดินอาจารย์ ไม่ต้องมาขยำไม่ต้องมาผสมไม่ต้องมานวดครับ ดินสำเร็จรูป เขาเรียกว่า มีสำเร็จรูปแล้ว อยู่ชายน้ำนู่น นู่นที่เกาะนู่น แม่น้ำเจ้าพระยาทีนี้ทางเดินตรงนี้ยังไม่ได้ ปรับปรุง เดินหัวสั่นกล้องสั่นหัวคอนเลย ต้นหญ้าต้นพงเริ่มขึ้นแล้วงานทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้องถอน ถอนแล้วก็ ทำปุ๋ยอยู่ดีแหละ ไกลไหมครับ เนี่ยพาเดินเลยเดี๋ยวจะหาว่า ไม่แน่ในการหิ้วดินขึ้นไป แต่มันไวอ่ะมันไม่ไม่ช้าหรอก เพราะว่าไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปผสมไง เนี่ยทางเดินของอาจารย์ เป็นหินอยู่แล้วไงหินวาง เดี๋ยวจะทำสี ทำสีก็เป็นก้อนหินสวยเดินสวยครับ ตอนนี้ นี่ครับ ที่จริงอ่ะดินมันได้แต่ข้างบนนู่นเลย อาจารย์ทำไม่ทันครับ เนี่ย นี่ครับ เนี่ยดินเหนียวดีแล้ว เป็นดินน้ำไหลไซมูลครับ เนี่ย น้ำไหลไซมูลดินอย่างเงี้ยเอาไปวางขวดได้เลยครับ นะครับนี่ ได้ดินมาแล้ว หิ้วไม่ใช่ใกล้แต่ก็ มันก็ไม่ได้เหนื่อยมาก ใช่ไหม เหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่ต้องมานั่งกวนนั่งผสม ก็ทำอย่างนี้เลย โอ้ย เสร็จแล้วก็เอาขวดวาง วางสลับกันนะจะดีที่สุด ถ้าไม่สลับก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็พยายามให้มันสลับกันนะครับ สลับไปเรื่อยๆ ส่วนระหว่างขวดเนี่ย ระหว่างขวดเนี่ย ฟางๆมาหน่อยให้มันอัด ให้มันอัดประสานไว้ ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ นี่ อืม พอแข็งพอแห้งแล้วก็แข็งเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเหนียวปนทรายละเอียดครับ ก็แข็งรับรอง แข็งเป๊ก อย่างนี้แหละ นี่คือเตาเผาถ่าน ไร้ปล่องควัน เตาเผาถ่านไร้ปล่องควันนะครับต่อไป ให้ชื่อว่าเตาเผาถ่านไร้ปล่องควันเลย มันก็แปลว่าไร้ควันอยู่แล้ว อืม เนี่ย โอ้ โอ้ จะพอแล้วนะ พอใช่ไหมสามแถวเลยใช่ไหม
ไม่น่าจะจะห่างแล้วมั้งอ่ะ
อ่าก็ห่างๆอย่างนี้แหละที่จริงกล่าวว่าสองแถวแต่แต่สามได้ก็พอแล้วนะอย่าไปเยอะ
นี่ยาวไปถึงบนเลยนะ
เดี๋ยวแก๊สไม่พอ ฮะ
ยาวถึงบนเลยปะ
ไม่เอา เอาแค่นี้ตีนมันอย่างเดียว ปะโท
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ตกใจ
ปะโท
เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้แหละเนี่ย
อ่า
หนูจะสักสามสามไหมครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่รู้ว่าถ่ายยังไงแล้วกลับ ตีลังกาไปตีลังกามาสละมั้งครับ ขอโทษด้วยครับ จำไม่ได้ เดี๋ยวจะสกัด จะสกัดบนหัวเตาแล้ว นี่ครับ สกัดช่องแสงแล้วก็ช่องข้างบน สองอัน ทีนี้ช่องแสงเนี่ย มันจะต้องมาทางนี้หน่อยแล้วเดี๋ยว เอาไปตรงนู้นไม่ได้ ไปตรงนู้นมันจะขวางไอ้ไอ้ตัวว่าช่องควัน ท่อควันครับ ต้องวาดใหม่ ให้มันไม่ขวางช่องควัน เพราะว่าจะทำถัง ตั้งตรงนี้ครับ ตั้งไม่ให้ไกลมาก จะได้วิ่งกลับเข้าไปหน้าเตานู่นได้ไงควัน วนก็กลับไปเผาใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มันจะยาวเกินไป ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะวาด วาด นี่หน่อย นี่เอาใหม่ แล้วก็จะสกัด เตรียมสกัด เตรียมมาแล้ว เอาสกัดนี่สกัดตรงนี้ออก ไอ้ตรงนี้มันบาง แต่อีรอบรอบในมันจะหนา